สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกนะครับ คลิปนี้เราจะมา ตำน้ำพริกแกงเผ็ดกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มา ซอยตะไคร้กันก่อนนะครับ ต่อไปเราก็หั่นข่านะครับ ต่อไปเราก็ หั่น ผิวมะกรูดนะครับ พอเราเตรียมเสร็จนะครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ ใครชอบเผ็ด หรือชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ใส่พริกตามใจชอบเลยนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยครับผม แล้วก็มาเริ่มตำกันเลยครับ นี่เราก็ใส่เครื่องที่เราหั่นไว้นะครับ ลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่ครบแล้วนะครับ เราก็ ตำให้ละเอียดเลยครับ พอ แล้วก็ใส่ หอมแดงลงไปครับ กระเทียมครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดให้เข้ากันครับ ก็ใส่กะปิ กุ้งลงไปนิดหน่อยครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ